กรมทางหลวงมีแผนในการพัฒนาและก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่สามโดยเป็นโครงข่ายสายทางตามแผนกลยุทธ์ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองของประเทศไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อเสริมสร้างระบบโครงข่ายทางหลวงในเขตพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นและสามารถช่วยลดปริมาณการจราจรที่จะผ่านเข้าออกในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรถบรรทุก โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่สามจะสามารถบรรเทาปัญหาและลดผลกระทบทางด้านการจราจรติดขัดและยังเป็นการขยายพื้นที่เพื่อกระจายความเจริญและการพัฒนาในเชิงพาณิชย์ไปยังพื้นที่รอบนอกของกรุงเทพมหานครซึ่งจะสามารถช่วยลดปริมาณการเดินทางเข้าสู่พื้นที่ในตัวเมืองได้อีกทางหนึ่ง ในปัจจุบันกรมทางหลวงได้ดำเนินการศึกษาสำรวจและออกแบบรายละเอียดทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่สามด้านตะวันออกโดยเริ่มตั้งแต่ทางหลวงหมายเลขสามสิบสองถึงทางหลวงหมายเลขสามสิบสี่ระยะทางรวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสอง กิโลเมตร การศึกษาแบ่งออกเป็นสี่โครงการได้แก่ หนึ่ง ตอนทางหลวงหมายเลขสามสิบสองถึงทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าตอนที่หนึ่ง สอง ตอนทางหลวงหมายเลขสามสิบสองถึงทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าตอนที่สอง สาม แยกจุดตัดทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าบรรจบทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งสอง สี่ แยกจุดตัดทางหลวงหมายเลขสามสามหนึ่งสองบรรจบทางหลวงหมายเลขสามสี่ ซึ่งโครงการช่วงที่สี่นี้เป็นพื้นที่ศึกษาของโครงการในครั้งนี้ กรมทางหลวงจึงจำเป็นต้องดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียดของโครงการเพื่อเป็นการเชื่อมต่อโครงข่ายการคมนาคมและขนส่งที่พื้นที่รอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันออกและเชื่อมโยงถนนลำลูกกาถนนรามอินทราถนนกรุงเทพชลบุรีสายใหม่และถนนบางนาตราดให้มีการเดินทางที่สะดวกปลอดภัยและประหยัดเวลาในการเดินทาง อีกทั้งโครงการเข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องกำหนดประเภทและขนาดโครงการหรือกิจการซึ่งต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรา สี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อให้สอดคล้องกับประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในข้างต้นต่อไป กรมทางหลวงได้เล็งเห็นความสำคัญของเส้นทางนี้จึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วยบริษัทโชติจินดาคอนซัลแทนท์จำกัดบริษัท P Development Consultant จำกัดและบริษัท อี ไอ Consultant จำกัดให้ดำเนินการศึกษาโครงการนี้ สำหรับพื้นที่ศึกษาโครงการครอบคลุมพื้นที่ สาม จังหวัด สี่ เขตอำเภอ สิบสาม แขวงตำบล ได้แก่ จังหวัดปทุมธานี ได้แก่ตำบลบึงทองหลาง ตำบลลำไทร อำเภอลำลูกกา กรุงเทพมหานคร ได้แก่ แขวงโคกแฝด แขวงลำผักชี แขวงลำต้อยติ่ง แขวงหนองจอก แขวงคลองสิบ แขวงคูฝั่งเหนือ เขตหนองจอก และแขวงทับยาว แขวงขุมทอง แขวงลำประทิว เขตลาดกระบัง จังหวัดสมุทรปราการ ได้แก่ ตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง โดยระยะทางรวม สี่สิบจุดหกศูนย์ กิโลเมตร เพื่อให้การศึกษาโครงการมีความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมจราจร สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคม และส่งผลกระทบต่อทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและชุมชนน้อยที่สุด การศึกษาโครงการจึงมีขอบเขตการศึกษาครอบคลุม สาม ด้านหลักประกอบด้วย ด้านวิศวกรรมและจราจร ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ด้านวิศวกรรมและจราจร ในการศึกษาด้านวิศวกรรมและจราจร จะดำเนินการสำรวจปริมาณจราจรในปัจจุบัน คาดการณ์ปริมาณจราจรในอนาคต รวมทั้งวิเคราะห์ระดับการให้บริการการจราจร การสำรวจภูมิประเทศ สำรวจแนวทางและระดับ สำรวจตรวจสอบดินและวัสดุ เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาคัดเลือกรูปแบบทางแยกต่างระดับที่เหมาะสม และดำเนินการออกแบบรายละเอียด ด้านสิ่งแวดล้อม สำหรับการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย สอง ขั้นตอนได้แก่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น หรือ ไอ อี อี ของแนวเส้นทางโครงการ และรูปแบบทางเลือกของโครงการ เพื่อนำไปศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมในขั้นรายละเอียด สำหรับแนวเส้นทางและรูปแบบการพัฒนาโครงการที่เหมาะสมต่อไป ขั้นตอนที่ สอง การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมในขั้นรายละเอียด หรือ อี ไอ เอ ของแนวเส้นทางและรูปแบบทางเลือกที่ได้รับการคัดเลือก เพื่อประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเสนอแนะมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม มาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม และแผนการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมต่อไป โครงการได้ให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงได้กำหนดกิจกรรมการดำเนินงานประกอบด้วย หนึ่ง การเตรียมความพร้อมชุมชน สอง การประชุมปฐมนิเทศโครงการ หรือสัมมนาครั้งที่หนึ่ง สาม การประชุมเสนอแนวคิดในการกำหนดรูปแบบทางเลือกการพัฒนาโครงการเบื้องต้น หรือการประชุมย่อยครั้งที่หนึ่ง สี่ การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการ หรือสัมมนาครั้งที่สอง ห้า การประชุมหารือมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือการประชุมย่อยครั้งที่สอง หก การประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการ หรือสัมมนาครั้งที่สาม นอกจากนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆของโครงการ ผ่านสื่อรูปแบบต่างๆ เช่นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรี อาร์ ดี แดช ริงโรด แดช อีสโฟ ดอท คอม ป้ายประชาสัมพันธ์ เป็นต้น กรมทางหลวงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่สามด้านตะวันออกนี้ และทางแยกต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการในการเดินทางของผู้ใช้เส้นทางทุกกลุ่ม จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทาง และช่วยลดภาวะความคับคั่งของการจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ในอนาคต มุ่งพัฒนาและดูแลบริหารจัดการโครงข่ายทางหลวงที่สะดวก เชื่อมโยง เข้าถึง ปลอดภัย ตามมาตรฐานลำดับชั้นทางหลวง ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และคนทุกกลุ่ม